ครับ แต่ที่แน่ๆครับ ผมจะไปดู ลูกมะพร้าว ออกเลข ออกเลข สามตัวตรงครับ
สามตัวตรง
สามตัวตรงครับ
สามตัวตรง
ครับผมนะฮะแต่ลูกนี้ออกเต็มๆครับสามตัวตรง
เออ
แปดเจ็ดสามครับ
สอเลี้ยงมดแดง
ครับท้ายท้ายท้าย
ครับ
อันนี้เป็นการเลี้ยงมดแดงนะครับ
เลี้ยงมดแดงรังเทียมนี่คือรังเทียม
ครับนี่เป็นรังเทียมครับแต่ยังเขาเขาเขายังไม่อยู่นะฮะเขายังไม่มาอยู่
เอามันมีอะไรนี่ เขาบอก
ครับ
เอามันมี อ๋อ
รังเทียมก็จะทำแบบนี้ครับ เอาเป็น เขายังไม่มาอยู่ผมเพิ่งปล่อยผมเพิ่งทำ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
ได้สามสี่วันแล้ว
อ๋อนี่เขาเรียกรังเทียม
ครับรังเทียม
อื
ครับ
ม
ให้เขาขึ้นมาข้างในเนี่ยเขาจะอยู่ข้างใน
อืม เขาจะเข้าไปอยู่ข้างใน
ครับเขาอยู่ไหนเขาจะมีอาหารกินครับ
อ๋อนี่เขาเรียกรังเทียม
นี่เรียกรังเทียม ครับตัวนี้ก็จะเป็นอาหารครับ
หื
นี่ก็จะเป็น น้ำ
เป็นน้ำ
ครับ
เป็นอาหารของ
ครับของมดแดง
ของมดแดง
ครับนี่อาหารเขา
ครับอ๋อจะให้มันอยู่ตอนแรกๆก็คือเอา
เขาก็จะลงมากิน
เอารังมันมาก่อน
เอา เอามาก่อน
อ๋อ นี่คือรังเทียมนะ
ครับรังเทียมทำง่ายๆครับ
รังเทียม ทำง่ายๆเอามี
เอา ขวดพลาสติก
ขวดพลาสติกขวดเดียวทำได้เลย
ครับ เจาะรูก็ให้เขาเข้าไปข้างใน
อืม ครับ
นี่ก็จะเป็นน้ำน้ำหวาน
น้ำหวานอ้าวผมคิดว่าน้ำธรรมดา
ครับ ไม่ใช่ครับต้องเป็นน้ำหวาน
มี ใส่ใส่ใส่น้ำตาล
น้ำตาล ครับ
ผสมกับน้ำธรรมดาเรา
ผสมกับน้ำเปล่า
อ๋อ
ถ้าเป็นไปได้ก็จะเอาน้ำนั่นใส่น้ำเฮสลูบอย
น้ำเฮลซ์บลูบอย
เฮลูบอยสีแดง
อืม
เขาจะเพิ่ม เอ่อเรียกว่าเพิ่มพลังงานของไข่
อืม
มดแดงเขาจะเอาขึ้นไปข้างบนไปสู่ที่รัง
ครับ
เขาจะมาเอาน้ำมาหวานเนี่ยนี่คือเขาลงนั้นเนี่ย
เขาจะลงมากิน
ขับลงลงตามไม้เนี่ย
ต้องต้องต้องทำไม้ไว้ให้ด้วย
ทำไมครับไม่งั้นเขาตกมาตาย
อ๋อ ถ้าเขาตกลงเขาจะขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีไม้
ไม่ได้ครับ ครับ
อ๋อ
เขาต้องลงตามตามไม้เขาก็มา
อืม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 
ดูดกินเขาก็ขึ้นไปครับเขาขึ้น
อืม
นี่ก็จะเป็นรังอาหารครับตัวนี้
อ๋อรังอาหาร
ก็จะมีข้าวข้าวสุกแล้วแหละหัวอาหาร
อ๋อ ครับ
หรืออาจจะเป็นพวกเอ่อเศษ
ปลาปลาพวกปลาพวกอะไรใช่ไหม
เศษอาหารที่เหลือครับครับพวกปลาทูบ้าง
อืม
ปลาธรรมชาติบ้างวางไว้เขากินเขาจะมากิน
อ๋อ
เขาจะเอาขึ้นไปบนรังเขา
อืม
แต่ตอนนี้ผมเพิ่งเพิ่งเพิ่งเลี้ยงอยู่ครับเพิ่งเพิ่งลองทดลองดู
ครับ ทดลองเลี้ยง
ครับ ก็
ที่นี่คือที่ไหนนี่
นี่คือสวนก้าวตะวันครับ
สวนเก้าตะวัน
ครับ
เอาทางนี้ก็มีบ่อปลา
อันนี้บ่อปลาครับบ่อปลา
โอ้ปลาก็เยอะนะนี่
ปลาธรรมชาติครับเราเลี้ยงแบบธรรมชาติ
อืม ครับ
เขาจะผสมพันธุ์กันเอง
อืม
ปลานิลปลาตะเพียน ปลายี่สก
โอ้พูดปลาอะไรเนอะ
ปลาอาจจะเป็นปลานิลฮะ
ปลานิลตัว
ไปดูได้ครับ
ตัวใหญ่ๆเปิดติโถ
ครับใหญ่ ครับ
เยอะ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 
มาทานครับ
มาทานมาทานข่าวดีอีก
มีข่าวดี
ข่าวดี
ข่าวดี คือข่าวดีเรื่องนี้นี่มันเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการเสี่ยงดวง
ว่า โอ
นะครับ
้ ครับ
แต่ว่าผมก็ไม่ได้ซื้อตามเขา
อืม
พลาดไปแล้ว
พลาดเลย
ครับ ก็มีไม่รู้ใครมามาเขียนไว้ในลูกมะพร้าว
ลูกมะพร้าว
ครับนานแล้วนะ
อ๋อ
ครับผมผมผมเพิ่งเจอเมื่อวาน
อืม
โอ้โหเต็มเต็มเลยสามตัว
สามตัว
ครับ
มีตัวไหนบ้างครับ
เอ่อมีแปด
มีแปด
มีเจ็ด
มีเจ็ด
มีสาม
มีสามเอ้า
เต็มเต็มฮะ
แปด เจ็ดสาม
ครับ
โอ้ตรงตรงเลยที่อย่างนั้น
สามตัวตรงครับ
โอ้ย
แต่ผมไม่ได้ซื้อตาม
โอ้ย
ครับ ก็ไปเจอ
อืม อยู่
ต้นมะพร้าวของตัวเองนั่นแหละครับ
บ่
ครับ
ปาติโทปาติโท
ไม่รู้ใครเขียนเอาไว้ครับ
บ่
เขียนแบบเป๊ะๆเลยแหละโอ้โห
ตรง
ตรง
อย่างคักเลย
พลาดไปเองเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดู
ไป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 ดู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 ตามไปดู
ไปดูไหมครับ อ่ะตามมา ครับ
เดี๋ยวเผื่อมีตัวที่จะ
ครับ
ออกอีก
ครับ
อ่ะเราตามพี่สอกันนะครับไปดูที่ต้นมะพร้าวออกเลขต้นมะพร้าวออกเลข
รู้ไหมฮะลูกมัน
ฮะ
ลูกลูก
ลูกมะพร้าวออกเลข
ครับ
อืมนี่ก็ไก่
ครับ
ไปเราตามไปดูตามไปดู
ตามมา
สวนก้าวตะวันนะ โอ้เลี้ยงไก่เยอะเหมือนกันนะเนี่ยสอนี่
ครับ
อืมไปเรา
ตามมาดูครับ
อย่าพลาดนะครับคลิปนี้อย่าพลาดนะครับ
ลูกมะพร้าวออกเลขสามตัว
สวนก้าวตะวันนี่มีอะไรเยอะๆมีอะไรหลายๆอย่างให้ดู โอ้นี่
ครับ
สารอะไรนี่
นี่ก็เป็นสารเอ่อที่ขุดเจอกระดูกครับ
บ่ให้มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างให้ดู
ข้างในก็เดี๋ยวพาไปดูครับ
ดูดูดู
ครับ
นี่นะครับ
ครับนี่ก็
สาธุสาธุเด้อคุณยาย
ครับ นี่ก็จะเป็นสารที่เราขุดเจอกระดูก
อืม อืม
สองพันปี
สองร้อยปี
สองพันปีครับ
สองพันปี
ครับก็เอามาวางไว้ที่นี่
โอ้นี่ตัวที่ว่า
ครับครับ
ที่พี่สอที่ออกข่าว
ที่ที่ออกข่าว ครับออกข่าวเมื่อ
ในทีวีนะ
ปีหกศูนย์ครับ
อ๋อปีหกศูนย์
ที่ออกข่าวกับกรรชัยกำเนิดพลอยสมัยนั้นครับปีหกศูนย์ครับ
อ๋อ ครับ ปีหกศูนย์
ก็จะเป็นเอ่อกระดูก
อะไรนะ
อันนี้เป็น
โอ้เป็นภาพวาด
ครับครับ
เป็นภาพเก่าที่เอาโอ้ใครทำไว้ให้
ครับ ผมถ่ายไว้ ทำเองครับ
ทำเองเลยบ่นี่
ครับถ่ายเอง
อืม
นี่ที่ขุดเจอครับที่ขุดเจอในในสวนครับ
สาธุสา ในสวนนี้เลย
ครับในสวนกาตะวันที่ขุดเจอเมื่อปีหกศูนย์
ครับ
วันที่ห้ามีนาปีหกศูนย์ครับ
อืม
ก็บางส่วนผมก็เก็บไว้กระดูกนะครับ
ครับ
ก็จะมีกระดูกเก็บไว้
ไหน โอ้
ครับ
อะไรนี่สะบ้า
ผมไม่รู้ว่าจะเป็นสบ้าหรืออะไรไม่รู้ครับ
เป็นสะบ้า นี่นี่นี่อยู่อย่างนี้นี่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 
น่าจะใช่ครับนะครับมีครับใช่ใช่ใช่
เนาะ
ครับ
นี่
ครับ
จะเป็นอย่างนี้เลย
ครับ
สะบ้า
ครับ
คนกระดูกมนุษย์โบราณ
ครับสองพันปี
สองพันปี
นี่ผมไม่รู้นะแต่ว่าเขาบอกว่างั้นแหละทางกรมศิลปากร
เขาบอกว่าสองพันปีอ๋อ
กรมศิลปากรมาว่ากระดูก น่าจะประมาณยุคเหล็ก
กรมศิลปากรว่าไงนะ
เอ่อเป็นของยุคเหล็ก
ยุคเหล็ก
ครับ
กระดูกสองพันปี
ครับ
อืม หาดูยาก
หาดูไม่มีแล้วครับ
หาดูไม่มี
ครับก็จะเป็นนี่ก็จะเป็นไหครับเนี่ยไห
อ่า
ไหนี่เป็นกระดูก
ไห เอ๊ะคนจะเข้าไปอยู่ข้างในได้ไง
ผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับไม่ทราบว่าอยู่ได้ยังไง
หรือว่า เสียชีวิตแล้ว <coughs> เอากระดูกเข้าไปไว้หรือเปล่าหรือยังไง
ก็ ไม่แน่ใจเนาะผมก็ไม่ทราบเราก็ไม่รู้
อืม
ว่าเป็นยังไงหรอกเราก็โอเคครับก็ดูตามนั้นแหละฮะ
เนาะ อืม
นี่ก็จะเป็นเศษ
เศษไห
เศษไหฮะเนี่ยไหไหที่อยู่เขาข้างๆเขาอยู่รอบ
อ๋อที่อยู่รอบๆอืมเอ้ามันมีลวดลายด้วยพี่สองนี่
ๆมีครับมีมี หลายธรรมชาติครับเขาทำให้เป็นหรอกสมัยก่อน้
โอ สมัยก่อน
มายุคเหล็ก
อืม
ครับ มายุคเหล็ก
ลายธรรมชาติ
ครับลายธรรมชาติ
อืม
ก็ผมก็เก็บไว้
ครับ
เวลาใครมาดูมาชมก็มาศึกษาได้ครับตรงนี้
ให้ลูกหลานได้ดู
ครับเราได้ดู
แต่ว่าโครงข้างในไม่อยู่ละ
เขาเอาไปแล้วครับ
เขากรมเอาไปแล้วกรมศิลป์
กรมศิลปากรเอาไปที่อำเภอพิมาย
เอาไปไว้นู่นเลยไกลเลย
ครับ นครราชสีมา
อืม
ครับแต่อันนี้ผมเก็บไว้บางส่วน
อืม
อันนี้ก็จะเก็บไว้เพราะเศษชิ้นบางส่วนก็จะตกอยู่แถวๆนี้ผมก็เก็บไว้
ครับ อืม
ก็ไม่ทราบว่าเป็นส่วนไหนของ
อืมก็มี
อวัยวะร่างกายของมนุษย์
ครับ
แต่ว่าผมก็เก็บไว้เอาไว้ให้ลูกหลานได้ดูได้ศึกษา
ครับ
ครับ
อื
ครับก็
ม
ถือว่าเราก็เอาไว้เป็นในการให้ลูกหลานให้นักเรียนนักศึกษามา
ได้ดูได้ดู
ดูได้ ครับ
ที่นี่
ที่นี่ครับ
พี่สอก็เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยใช่ไหม
ครับ ครับ
เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้มีที่ไหนมามาเรียนรู้บ้างพี่สอ
ควรเรียนรู้ ก็มีทางเอ่อกศน
กศน
ครับก็อบต
อบต
แล้วก็หน่วยงานโรงเรียนก็มาครับ
โรงเรียนโอ้
ครับประถมมัธยมก็มา
บอกมาศึกษาดูงานที่นี่
ครับ มาดูงานที่นี่ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ครับก็แวะมากราบมาขอพรจากตัวนี้ก็ได้ไปแล้วท่านหนึ่งกัน
อืม อืม
แต่ที่แน่ๆที่นั้นก็คือ
ที่เด็ดที่เด็ด อืม
ลูกมะพร้าว
ลูกมะพร้าวออกเลข
ออกเลขเต็มๆสามตัว
อืมครับ
น่าจะเขียนไว้แล้วประมาณเกือบเดือนกว่าแล้วแต่ออกจริงๆครับครับแต่ที่แน่ๆนะครับผมจะไปดู ลูกมะพร้าว ออกเลข สามตัวตรงครับ
สามตัวตรง
ครับผม
อือหืออยู่ที่ไหนลูกพี่สอ
เดี๋ยวพอ ดูนี่นะครับเดี๋ยวพาไปดู
อยู่ในสวนนี่บ่
ครับผม
ปาด
สามตัวตรงครับ
สามตัวตรงเลย
ครับครับ
ไม่มีผิดเพี้ยนเลย
ไม่มีครับเต็มเต็มครับสามตัวตรงลูกมะพร้าว
ว้า
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันไป
ตามไปดูครับ
ไป
ไป
เราตามลูกพี่สอนะครับไปดู ลูกมะพร้าวออกเลข
สามตัวตรงตรง
สาวตัวตรงๆไม่มีผิดเพี้ยน ไม่มีผิดพลาด
ครับ ครับนี่นะครับ
เปิดเฮ้
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ไหนไหนไหน
นี่เลยครับสามลูกเลยฮะแต่ลูกนี้ออกเต็มเต็มครับสามตัวตรง
ปาด
ครับ
จริงๆด้วยนี่
ครับ
เออ
แปดเจ็ดสามครับ
ก็วาง ปาดแปดเจ็ดสาม
ครับ แต่คนเขียนไว้นะ
แต่มีคนเขียน
เขียนไว้แต่เขียนมานานแล้ว
แต่เขียนไว้นานแล้วแต่ออกสามตัวเลย
ครับ สามตัวตรง
โอ้โห
ไม่ต้องโต๊ด
แปดเจ็ดสาม
ครับ
ไม่ต้องโตรดไม่ต้องกลับไม่มีเขียนไว้อีกบ่งวดต่อไปนี่เหรอ
มีครับมีนี่นี่มีมีมีครับมี
ฮะ พี่สอ
ฝั่งนี้มีอยู่
จะพาไปดูอีกบ่
ครับ
ฮะ
น่าจะเขียนเอาไว้แล้วก็น่าจะมีครับมีอยู่นี่ครับท่าน
ฝั่งไหน
มีครับฝั่งนี้ครับ
ฝั่งนู้นบ่
ตามมาดู
ไปดูไปดูครับไปดูครับ
ครับ ไปดู
เดี๋ยวงวดเมื่อจะ ออกไปแล้วสามตัว
ครับ
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นเลขอะไร
ไม่ทราบครับตามมาดูครับ
ไม่ทราบแล้วเราต้องดูกัน
ครับนี่ครับตรงนี้ครับ
ปื๊ด
ครับ
ชัดเจน
ครับดูครับแล้วครับซูมดูครับ
ชัดเจน บาติโท
ดูครับดูครับ
งวดต่อไปนะครับคุณผู้ชม
ไม่แน่นะครับ
งวดต่อไปเด้อนี่เด้อ
ครับ
นี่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  งวดเมื่อกี้ออกไปแล้ว
ครับแปด
แปดเจ็ดสาม
เจ็ดสามครับ
เดี๋ยวงวดนี้
ครับ
งวดนี้มีสิทธิ์ลุ้น
ครับ มีสิทธิ์ลุ้นครับสามตัวเหมือนกัน
สามตัวเหมือนกัน
ครับผม
ผมไม่อยากพูดให้ลูกพี่สอพูดดีกว่ามีเลขอะไรบ้าง
ครับ ก็ที่ดูนะครับก็จะมีเอ่อเจ็ด
ครับ มีเจ็ด
มีสอง
มีสอง
มีห้า
มีห้า
ครับ
เจ็ดสองห้า
ครับแต่คนเขียนไว้นะ
แต่คนเขียนเอาไว้
แต่ไม่รู้ใครเขียน
ครับ
แต่เขียนไปนานแล้ว
เขียนไว้นานแล้ว
ครับ
แต่งวดนี้มีสิทธิ์มีสิทธิ์
โอ้ มีสิทธิ์ครับ
มีสิทธิ์
ครับ
เออมีสิทธิ์ลุ้น
ลองดูครับงวดต่อไปครับวันที่
ลองดูลองดูครับ วันที่หนึ่งเมษา
ครับผม
หนึ่งเมษายนนี้ดูนะครับ
ครับ ดูให้จัดๆครับเต็มๆนะครับ
นี่
เจ็ด
เจ็ด
สอง
สอง
ห้า
ห้า หุย เป็นเลขอุ๋งอิงด้วยนี่
อืม เอ้าบอลูเนาะ
เอาเลขอุ๋งอิง
ตี
ที่เขาจับ หกสองห้า
อืม
หกสองห้า
โอ้ยออกทั้งหมด
เลขอุ๋งอิงนี่มาอยู่นี่เลยนี่
ครับ ครับ
มาอยู่ต้นมะพร้าวเลยเนาะ
ครับ
โอ้โหครับคุณผู้ชมเหลือเชื่อเหลือเชื่อ
ครับ
เอาเอาไปลุ้นกัน เอาไปลุ้นกันครับ ลูกพี่สองบอกว่าจะให้อีกสองตัว
ตอนนี้มี มีอีกครับหนึ่งลูกมะพร้าวอีกมีอีกครับ
มีอีก ว่า
ดูครับ
ดูฮะ ใส่
นี่ครับ
เฮ้ย
สองแปด
สองแปด
ครับผม
สองแปด ต้นมะพร้าวออกเลขหนึ่งเมษายนนี้วะ
หนึ่งเมษายนนะครับ อย่าลืมนะครับ
ครับ
มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ
ครับ โอ้โหเอาให้ทั้งสามตัวให้ทั้งสองตัวเลยบัดเธอนี่นี่ฟังนี่เด้อ
ครับ ครับ ครับ
เจ็ด
สองห้าครับแมน
สองห้า มาฟังนี่บัดเธอนี่
สองโต้ตี
สองโตเลยบัดเธอนี่สองแปดสองแปดอ่ะ
สองแปด
เอาไปลุ้นกันเอาไปลุ้นกัน
ลองดูครับ ว่ามีคนมาเขียนให้แล้ว
ครับเอาโชคมาให้แล้วเอาโชคมา
ครับ
สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสารอีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้น้ำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดน้ำครับ โลกคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิปแล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ติดกดครับผม ขอบคุณ